สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยค่ะ พี่น้องนะคะ ซึ่งเย้าบ่ค่อยได้เฮ็ดนะคะบ่ค่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดโดนเติบแล้วค่ะ พี่น้องก็คือไก่ผัดซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นสะโพกไก่ค่ะเย้าหมักไว้กับน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ ก็จะมีเห็ดลิ้นดำนะคะเฮาเปลี่ยนเป็นเห็ดอื่นก็ได้ค่ะ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้านะคะ แต่ว่าเห็ดนางฟ้าเย้าบ่แนะนำปานใดเย้ามันแข็งนะคะ เห็ดฟางก็ได้ค่ะ แล้วก็หอมใหญ่กระเทียมสับแล้วก็ คะน้านะคะจะเอามาลวกนะคะ ลวกกินกับนะคะ พี่น้องนะคะมื้อนี้ย่อใส่น้ำมันบ่หลายนะคะ พี่น้องใส่น้ำมันหน่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวไก่เฮาสิมีน้ำมันออกมาค่ะนะคะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศนำค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปนำค่ะ จะใส่ซอสมะเขือเทศธรรมดานะคะ จะบ่ใส่แบบว่าที่เป็นซอสข้นๆที่เฮาผัดสปาเกตตีนะคะ จะบ่ใส่แบบนั้นค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเฮาใส่แบบนี้คือน้ำมันจะหลายนะคะ แต่ว่าใดๆก็คืออยู่ที่เราชอบนะคะ ถ้าแบบข้นๆน่ะก็แซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ พี่น้อง แต่ว่ารสมันสิจัดนะคะ ก็แล้วแต่เฮามักค่ะนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะ ทีนี้ เราก็จะใส่ไก่ลงไปรวนให้แห้ง อยู่นี่นะคะ พี่น้องได้เฮ็ดกับข้าวนี่ต้องเฮ็ดตามใจคนกินนะคะอยู่นี่เขาเจ้าสิกินไก่แบบว่า ให้แห้งๆ ไปเลยค่ะสิบ่เอาเปียกๆไปกับซอสมะเขือเทศบ่มักจั่งซั้นค่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวขึ้นโต๊ะอย่างเดียวค่ะนะคะ ก็เลยสิเฮ็ดหลายแหน่ กินกัน สามสี่ คน นี่ค่ะ จากนั้นค่ะ เย้าก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยเย้าใส่แบบสดๆบ่ได้ลวกนะคะ มันจะมีกลิ่น ซึ่งเจ้านายก็บ่ชอบอีกแล้วค่ะ กลิ่นเห็ด นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะอย่าฟ้าวเติมน้ำจ้ะพี่น้องนะคะ อาศัยน้ำมันไก่แล้วก็น้ำในเห็ดน้ำผักผัดไปนะคะ ผัดให้เห็ดสุกเลยล่ะค่ะ พอเห็ดกับไก่เริ่มสุกค่ะ เริ่มสะดุ้งไฟนะคะนี่ค่ะน้ำของเขาจะออกมาเองค่ะ โดยที่เราบ่ต้องเติมเพราะว่ามันจะแฉะ เราก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปค่ะนะคะ ส่วนหอมใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าถ้ามักแบบกรอบๆกรุบๆก็ใส่ทีหลังได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้ามักแบบ เอ่อนุ่มๆสุกๆเลยนะคะ เขาเจ้าว่าเขาเหม็นนะคะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้แห้งเลยค่ะบ่ต้องเติมน้ำเด้อจ้ะ ค่ะ รสชาติของเมนูนี้ค่ะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เปรี้ยวก็คือเปรี้ยวจากซอสมะเขือเทศเลยค่ะนะคะ หวานน้ำตาลเท่านี้ละค่ะ แล้วก็จะเข้มๆนะคะ แล้วก็สิกินกับคะน้าลวกนะคะ ลวกพอกรอบๆนะคะ นี่ค่ะ มันก็สิแซ่บเข้ากันค่ะ กล่องเยอะคือสีมืดๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆก็นะคะ พี่น้อง ให้ไก่กับหอมใหญ่เฮาสุกคักๆ เดี๋ยวจะพามาผัดต่อค่ะ หลังจากหอมใหญ่เฮาเริ่มสุกค่ะ ที่นี่ค่ะ ใส่พระเอกของงานเลยค่ะ ซอสมะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสมะเขือเทศก็ใส่ตามปริมาณของ ของเครื่องที่เฮาผัดเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผัดจานใหญ่ก็ใส่ประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ถ้าผัดจานน้อยนะคะ สองช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เพราะว่าบางคนก็บ่ชอบรสจัดปานใดค่ะนะคะ จากนั้นค่ะจะใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกะกะเอาค่ะนะคะ มักจั่งใดก็ปรุงคือเหย้าแต่ว่าลดปริมาณเครื่องปรุงลงนะคะ เอาให้ถูกปากเจ้าของค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นผัดต่อไปเรื่อยๆให้น้ำแห้งเลยค่ะ จะบ่เอาน้ำแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ต้องให้ตัวซอสมะเขือเทศนี่คลุกเข้าไปกับไก่นะคะ สิบ่เอามีน้ำจงๆจั่งซี้บ่ได้ค่ะนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าบ่กินจั่งซี้ แต่ว่าผู้ใดอยากเอาไปราดข้าวก็ส่ำนี้ก็ได้นะคะ บ่มีปัญหา นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ใดมักต้นหอมนะคะ ก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ก็คือว่าล่ะพี่น้องอย่าเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่นะคะ เพิ่นเหม็น ก็เลยบ่ได้ใส่ใส่ตามใจคนกินนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะ ขั้นตอนการผัดค่ะพี่น้องใส่ไฟกลางค่อนแรงนะคะ ใส่แห้งเลยกับกระทะใหม่เอากลางๆค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ เปรี้ยวหวานเค็มเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวย่าผัดให้แห้งกว่านี้จักหน่อยนึงค่ะนะคะ เพราะว่าบ่ต้องเติมหยังแล้ว ยิ่งผัดยิ่งเคี่ยวมันก็จะยิ่งรสจัดขึ้นนะคะ ผัดให้แห้งกว่านี้แล้วเดี๋ยวย่าสิจัดเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารไทยง่ายๆค่ะ ก็คือไก่ผัดซอสมะเขือเทศนะคะ เป็นเมนูที่เจ้านายย่อมมากหลายนะคะ ซอสจะบ่เอาเปียกเกินไปนะคะ พี่น้องบ่เอาแบบเป็นน้ำโจงนะคะ เอาให้มันติดกับเนื้อไก่สิค่ะนะคะ ส่วนไก่นะคะอย่าเอาเป็นสะโพกไก่ค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดจะเอาเป็นอกไก่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าว่าอกไก่มันแข็งมันมีแต่เนื้อนะคะ แต่ว่าสะโพกไก่มันจะมีมันแทรก มันจะแซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ แต่สำหรับสาวๆที่ย้านอ้วนนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นอกไก่สันในไก่ได้เบิดค่ะนะคะ ส่วนผักที่ลวกนะคะพี่น้องจะเอาคะน้าแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนเสริมเข้าไปได้เบิดค่ะนะคะ ของย่ามีแต่คะน้าก็เลยได้แต่คะน้านะคะ ลวกใส่น้ำมันพืชแล้วก็เกลือนะคะ รับรองว่าจะเคี้ยวสวยมันเหลืองอยู่สีทั้งวันค่ะ บ่มีการเป็นสี เอ่อเหลืองๆนะคะ พี่น้องรสชาติของไก่ผัดซอสมะเขือเทศของยายจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ รสชาติจะคล้ายๆเปรี้ยวหวานเลยล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าจะบ่มีกลิ่นแบบสับปะรดนะคะ มาค่ะ พี่น้องที่นี่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไก่ผัดซอสมะเขือเทศหอมๆยั่วๆจ้า